กลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการวันเวลาทีวีในวันนี้นะครับคุณผู้ชมอย่างที่เกริ่นเอาไว้ครับว่าสำหรับคนที่อยากจะนำนาฬิกาเรือนโปรดเนี่ยไป service นะครับอาจจะเป็นเปลี่ยนถ่านเปลี่ยนสาย หรือนำไปซ่อมบำรุงดูแลรักษานาฬิกาเรือนโปรดของคุณนะครับจะมีร้านไหนบ้างที่จะเรียกว่าดูแลนาฬิกาของคุณได้แบบมีมาตรฐานและราคาไม่แพงครับวันนี้ผมมีคำตอบมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับไปชมรายการกันเลยครับ วันนี้ผมไม่ได้พาคุณผู้ชมไปทานอาหารที่ไหนนะครับ แต่ว่าผมพาคุณผู้ชมมาที่ห้างเกตเวย์เอกมัยครับ ที่นี่มีร้าน Expert Watch ตั้งอยู่นะครับ ที่บริเวณชั้น 2 ภายในตัวห้างนะครับ ซึ่ง Expert Watch เนี่ยเป็นผู้ที่มีความชำนาญในเรื่องของการซ่อมดูแลนาฬิกาของนักสะสมทุกคนเลยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีแบรนด์นาฬิกาที่น่าสนใจมานำเสนอด้วยครับ แต่ว่าเรื่องราวของ Expert Watch ในวันนี้จะน่าชมแค่ไหนนะครับ ไปชมพร้อมๆกับผมกันเลยครับ ในความรู้สึกของ Expert Watch เองเนี่ยพี่บุญศักดิ์พอจะให้คำจำกัดความของ Expert Watch ว่าอย่างไรบ้างครับพี่
จำกัดความเหรอครับ Expert Watch ก็เป็นศูนย์ซ่อมนาฬิกา
ครับ ครับผม
คุณภาพที่เราตั้งใจจะทำให้ ดีที่สุด
ครับ
สำหรับคนรักนาฬิกา
อืม
แล้วก็ เตรียมทุกอย่างที่คนที่เล่นนาฬิกาหรือนักนาฬิกาอยากจะหา
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น accessory หรือสายนาฬิกาดีๆ เราจะมีครบทุกอย่าง
ครับผมแต่ว่าโดยส่วนตัวเองนะฮะส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมรู้จัก
ครับ
Expert Watch เนี่ยผ่านทางเว็บไซต์ก่อนเป็นอันดับแรกเลย
ครับ
ซึ่งรู้สึกว่า Expert Watch เนี่ยจะได้รับความเชื่อถือมากๆว่าเป็นแหล่งซื้อขายนาฬิกาทั้งใช้แล้วหรืออาจจะเป็นนาฬิกาใหม่ที่เหมือนกับว่าจะมีการสกรีนลูกค้าไว้พอสมควรเลยตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นเป้าหมายหลักของ Expert Watch หรือเปล่าพี่หรือเป็นสิ่งที่เราเสริมเข้ามาแล้วมันได้รับการยอมรับจากคนที่เป็นนักเล่นนาฬิกาครับ
ในส่วนของบอร์ดซื้อขายนะฮะ
ครับ
อ๋อ ก็ แรกเลยก็คิดว่าเป็นบริการเสริมเป็นบริการเสริมสำหรับลูกค้าของเราที่ว่าคนรักนาฬิกาแล้วเอ้ยมีช่องทางที่ว่าอยากจะซื้อนาฬิกาดีๆหรือขายนาฬิกาออกไปที่เราสะสมมามันก็
อืม ครับ
ถ้าเกิดไปเช่าพื้นที่หรือจะไปขายตามร้านมือสองเนี่ยมันก็ราคาต้องถูกกดลงไปเยอะมากเพราะฉะนั้น
ครับผม
มาตรงนี้ให้ผู้ซื้อผู้ขายมาเจอกันโดยตรงเลยก็จะได้ของดีราคาเหมาะสมทั้งสองฝ่ายไม่ต้องมีคนกลางใช่ไหมฮะ
ครับ ครับผม อยากจะเข้าไปชมในร้าน Expert Watch นะฮะว่า
ครับ
ข้างในเนี่ยฮะพี่บุญศักดิ์มีอะไรที่น่าสนใจบ้างในร้านวันนี้เราอยู่ที่เกตเวย์เนี่ยรูปแบบของการจัดร้านต่างๆก็อาจจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับสถานที่ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ดังนั้นเนี่ยวันนี้อยากให้พี่บุญศักดิ์เนี่ยเหมือนกับเป็นไกด์พามาร์คแล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยได้เข้าไปดูนิดนึงนะฮะพี่ว่าแต่ละเคาน์เตอร์แต่ละตู้เนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะจะเป็นในส่วนของสายหรือว่าตัวนาฬิกาเองด้วยนะฮะ
ครับ ครับ อ่า
เชิญเลยครับผม
เชิญครับเชิญครับ
ครับ ครับพี่บุญศักดิ์ครับมาถึงตู้แรกเลยนะครับพี่มาที่
ครับ ฮะ
ผมเดาเลยว่าต้องมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับนาฬิกาแบรนด์ดังอย่างพานาไลแน่เลย
ถูกต้องครับ
อยากจะให้พี่บุญศักดิ์ช่วยเล่านิดนึงครับว่าตู้นี้เนี่ยเกี่ยวข้องยังไงบ้างครับผม
ครับ <coughs> ตู้นี้จริงๆเราเพิ่งสร้างขึ้นมาได้ไม่นานนี้เสริมจาก
ครับ
shop เดิมของเราอยู่เนื่องจากว่าเราได้แบรนด์ Wotancraft มาซึ่งตอนนี้ถือว่าน่าจะเป็นแบรนด์ที่ดังที่สุดสำหรับ
ครับผม
การทำสายนาฬิกา Panerai แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ลูกค้าอยากได้กันมากซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีหลายเจ้าที่ติดต่อเข้าไปแล้วเขายังไม่ให้จนกระทั่ง
ครับ ครับผม
Expert เราเนี่ย ก็มี2ทางคือลูกค้าก็บอกว่าอยากได้ตัวนี้เหลือเกิน
อืม
เราก็ติดต่อไปใช้ความพยายามอยู่หลายเดือนเหมือนกันกว่าจะได้มาก็ present ให้เขาดูว่าเราเป็นร้านที่ทำสินค้าดีจริงๆ
ครับ ครับผม ครับ
ตั้งใจจริงๆเขาก็ให้เราเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย
ครับผม
ถัดมาตรงนี้ตู้นี้ก็จะเป็นข้างบนเป็นนาฬิกาอีกแบรนด์หนึ่งที่เราเอามานำเสนอคือเป็นนาฬิกา Hammer ซึ่ง
ครับ ครับผม แฮมเมอร์นะฮะ
เป็น oversize คือเรือนใหญ่แล้วก็
เหมาะกับข้อมือผมเลยพี่อย่างนี้แฮมเมอร์นี่ต้องเจอผมเลยครับ
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นของเยอรมัน
ครับผม
ก็เป็น German made นะฮะแล้วก็ ค่อนข้างสวยงามคือผมเห็นดีไซน์แล้วผมชอบมากจริงๆเครื่องก็ไม่ได้หวือหวาอะไรแต่ว่างานเขาค่อนข้างดีแล้วก็
ครับ อืม ครับผม
ดีไซน์มันถูกใจมากก็เลยติดต่อเขาเขาก็ให้เราเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยเหมือนกัน
ครับ อืม ครับผม
นะฮะแล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นสายนาฬิกาที่ผมเรียนแต่แรกว่าเรามีสายดีๆเข้ามาเยอะตัวนี้ก็จะเป็นของ
ครับ
Leos นะ Leos นี่ก็มีประวัติศาสตร์ยาวนานถ้าคนเล่นนาฬิกาต้องรู้จักเป็น
ครับ ผมว่า 80-90 ปีได้นะพี่เก่าแก่ครับผม
ใช่ฮะ ปี 1931 ครับแล้วก็เป็นเจ้าแรกๆที่ทำสายนาฬิกาที่ดีมากๆในระดับที่เอาไปใช้กับพวกนาฬิกาโรเล็ก
ครับผม ครับ อืม
โอเมก้าอะไรพวกนั้นเลยฮะ
คือแบรนด์ดังๆเนี่ยใส่กับ Brios เนี่ยรับรองว่าไม่มีปัญหาเข้ากันกลมกลืนกันแน่นอน
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับด้านล่างลงมาก็จะเป็นของ
ครับผม Di Stefano ใช่ไหมครับ
ดีสเตฟานโนนะฮะก็ถ้าคนไทยจะรู้จักส่วนมากเรียกว่าซีโมนา
Simona ครับผม
ก็เป็นสายนาฬิกาคุณภาพอีกแบรนด์หนึ่งของอิตาลี
อืม ครับ
ที่ได้รับการยอมรับอย่างสูงเราก็เอาเข้ามาจำหน่ายเช่นเดียวกัน
อืม ครับผมแต่ว่าดูจากรูปแบบรูปลักษณ์แล้วเนี่ยไซซ์ก็ดูเหมือนจะต้องเป็นนาฬิกาผู้ชายไซซ์ใหญ่หน่อย
นะฮะ Panerai อย่างเดียวเลยครับ
Panerai อย่างเดียวเลยนะครับพี่อ๋อโอเคครับใครชอบ
ใช่ฮะ Panerai อย่างเดียวเลย
Panerai ผมว่ามา Expert Watch เนี่ยรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
ไม่ผิดหวังครับเพราะว่าตอนนี้เราน่าจะมี
ครับ
เยอะที่สุดแล้วก็มีให้ลูกค้าได้สัมผัส
อืม ครับผม
เพราะว่าคนอื่นที่เอาเข้ามาเนี่ยส่วนมากจะเป็นขายกันออนไลน์มากกว่าเพราะว่า
ครับ
ส่วนหนึ่งก็คือน่าจะทราบว่าค่าใช้จ่ายมันสูงถ้าเปิดร้านนะเพราะฉะนั้นก็จะมีการแต่ขายออนไลน์กัน
ใช่ครับผม ครับผมคราวนี้สุดท้ายแล้วครับอยากจะให้พูดถึง
ครับ
Lago กับ Archimedes สักนิดอีกสักนิดหนึ่งนะครับพี่พลศักดิ์ครับ
ครับครับ
ว่าความน่าสนใจของ2แบรนด์นี้ครับพี่สำหรับลูกค้าหรือว่าคนที่เริ่มสะสมนาฬิกาว่า2แบรนด์นี้น่าสนใจยังไงบ้างครับพี่
ครับก็ลาโก้เนี่ยลาโก้เป็นนาฬิกาถ้าพูดถึงว่านาฬิกานักบินหรือ Pilot Watch เนี่ยนะฮะเขาจะเป็น1ใน
ครับ
5 ของแบรนด์ประวัติศาสตร์ที่ทำให้กับกองทัพเยอรมันสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2
ครับผม
อีก 4 แบรนด์นี้ไม่ต้องพูดถึงตอนนี้ ดังติดลมบนไปแล้ว อย่าง IWC เอลังเง่อย่างเงี้ยนะฮะ
ครับผม โอ้โฮครับผม
เวมเป้สโตวา
ครับ อืม
พวกนี้ก็คือ 5 บริษัทที่ทำให้กับกองทัพเยอรมัน
ครับผม
แล้วก็นี่เขาเป็นนาฬิกาประวัติศาสตร์
ครับ
ก็มีการพูดกันว่าถ้าเราจะเล่นหรือสะสมนาฬิกา นักบินสักเรือนต้องมีลาโก้เป็นหนึ่งในนั้น
อืมถ้าเป็นพระเครื่องก็เบญจภาคีประมาณนั้นเลย
นั้น ถูกต้องเลยครับเพราะว่าอันนี้ยืนยันได้เพราะว่าเมื่อตอนปลายเดือนที่แล้วเนี่ยทาง
<chuckles> ครับผม ครับ
เจ้าของ Wotancraft ที่เขามาเขาก็มาเจอนี่เขาก็ตกใจเหมือนกัน
ตกใจเหมือนกันนะครับครับผม
เพราะเขาก็สะสมตัวนี้อยู่
ครับ
เขาไปซื้อ ตัวของเก่าเลยนะที่ทำในสงครามโลกครั้งที่2มาเนี่ย
ครับผม
ซื้อจาก eBay เขาประมูลมา 150,000 นะครับ
โอ้โฮครับ
150,000
แต่ว่าราคาจริงๆตอนนี้เนี่ยรุ่นใหม่ๆไม่ได้แพงจนเกินไปนักใช่ไหมครับสำหรับนักสะสม
ไม่ได้แพงครับก็มีเริ่มตั้งแต่หมื่นต้นๆฮะ
โอ้โฮน่าสนใจครับพี่
หมื่นต้นๆจนถึงประมาณ 7-8 หมื่น
ครับผมและ Archimedes บ้างครับพี่พลศักดิ์ครับ Archimedes
ฮะ Archimedes ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งพอดี
ครับ
ผมได้ไปเจอพอดีผมมีเพื่อนอยู่ที่ต่างประเทศ แล้วเขาก็บอกว่าตัวนี้น่าสนใจ
ครับ อืม
คือเป็นนาฬิกาที่ไม่หวือหวา แต่ว่าเขาได้รับรางวัล
ครับ
ชนะจากการโหวต2 ปีซ้อนในเรื่องของความคุ้มค่า
ครับผม
ก็ผมดูราคาแล้ว น่าสนใจมากเพราะว่าขายอยู่หมื่นกว่า
ครับ
17,000 18,000แต่ได้เครื่อง ETA
อืม
ได้กระจก sapphire ได้ตัวเรือน
ครบอีกเหมือน กัน
stainless steel ครบเหมือนกันก็เป็นนาฬิกาที่คุ้มค่าอีก
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็คือแนวของ Expert คือเอานาฬิกาที่ไม่แพงแต่ใช้แล้วคุ้มค่าสำหรับนักสะสมที่ไม่ได้เน้นว่าจะต้องแบรนด์ชื่อเสียงโด่งดังนะฮะ
คุ้มค่า ครับ อืม ครับผมดังนั้นนี่ก็
ได้ของดีราคาถูก
ผมว่าวันนี้ถ้าคุณผู้ชมได้ชมเทปนี้แล้วก็คงจะรู้สึกว่า อยากจะมาเยี่ยมชมแล้วนะฮะแบรนด์ทั้งไม่ว่าจะเป็นทั้ง Laco ทั้ง Archimedes นะฮะ
ครับ
รวมถึงสายนาฬิกาหลากหลายชนิดด้วยครับที่ Expert Watch นะครับซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียววันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่พูนศักดิ์ คุรุศักดาพงศ์มากๆเลยครับกรรมการผู้จัดการ
ครับขอบคุณครับ
Expert Watch นะฮะที่
ครับ
สละเวลามีค่านะฮะมาพูดคุยกับผมในส่วนของช่วงที่ 3 ของรายการในวันนี้นะครับพี่แต่ว่าก่อนจะจากกันเนี่ยสักนิดหนึ่งครับอยากจะประชาสัมพันธ์ถึง Expert Watch ให้กับคุณผู้ชมของเรายังไงดีบ้างครับพี่
ครับก็ได้เรียนให้ทราบแต่แรกแล้วนะว่าเราตั้งใจที่จะเป็น
ครับ
ศูนย์ที่ดีที่สุดที่จะให้บริการลูกค้าสำหรับคนที่รักนาฬิกาอยากได้ของดีในราคาคุ้มค่า
ครับ ครับผม
แล้วก็ อยากได้ ผู้ประกอบการที่รับผิดชอบต่องาน
ครับ
ที่ทำออกไปนะ
เอาใจใส่ในเรื่องของงานที่ทำออกไปหลังการขายอะไรพวกนี้นะฮะ
ถูกต้องฮะ ครับโดยเฉพาะเรื่องงานซ่อมเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
การเลือกศูนย์ที่ดีเป็นเรื่องสำคัญมากๆมากๆเลยครับเพราะว่า
ใช่ครับ ครับผม
มันจะทำให้คุณ เสียเงินน้อย
ครับ
แล้วก็เสียเวลาน้อยด้วย
ตรงที่สำคัญที่สุดเลย
แล้วก็เสียอารมณ์น้อยด้วย
ครับผม
นะฮะ
นะฮะ
ก็อยากจะฝากไว้ถ้าท่านไปซ่อมที่ไหนแล้วเขาบอกว่านาฬิกาท่านเสีย อย่างเงี้ยก็ อาจจะเหมือนหาหมอนะฮะบางทีอย่าเพิ่งเชื่อท่านก็ต้องหา
ครับ
second opinion ก่อน
อืม
แล้วก็มาหาเราได้ครับ
ครับผมก็เดี๋ยวยังไงในส่วนของรายละเอียดพวกเว็บไซต์เนี่ยเดี๋ยวผมก็คงจะขึ้นให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะว่าจะติดตามหรือว่าเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆของ
ครับ
Expert Watch เนี่ยจะมีช่องทางตรงไหนได้อีกบ้างนะฮะยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่บุญศักดิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอกาสหน้าเดี๋ยวคงได้มารบกวนใหม่นะครับพี่
ครับครับขอบคุณมากครับ เชิญครับยินดีครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับผมครับ
สวัสดีครับ
ก็หวังว่าร้าน Expert Watch ครับจะเป็นทางเลือกที่ดีนะครับแล้วก็น่าสนใจสำหรับผู้ที่รักนาฬิกานะครับแล้วก็ต้องการจะนำนาฬิกาไป service ส่วนในช่วงนี้ครับก็อยากจะย้ำอีกสักครั้งนะครับสำหรับการติดตามข่าวสารวงการนาฬิกาที่น่าสนใจครับไม่ว่าจะเป็นทั้งผ่านทางนิตยสารวันเวลานะครับรวมถึงผ่านทางเว็บไซต์วันเวลา .com ด้วยครับสำหรับวันเวลาทีวีนั้นมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรายการของเราแบบนี้ได้นะครับทุกวันอาทิตย์ที่ 2 และวันอาทิตย์ที่ 4 ของเดือนครับสำหรับวันนี้ผมสุรเดช สันติเลิศประภพนะครับแล้วก็ทีมงานวันเวลาทีวีทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ